วิตัวแรด้วย ตัวแร อ้าวหนีลงน้ำซะแล้วไปแล้วลงน้ำแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวแรครับตัวนี้ตัวค่อนข้างแรครับหลบครับอือหือ เอาปืนพกกูไหมกินปืนพกกู มาแล้วครับ เรา ยิงไม่โดน สัตว์เอ้ย ครับ โดนเต็มๆครับ เจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ ขอซ้ำครับขอซ้ำ อ๋อไปไหนไปไหนเฮ้ย หนีลงน้ำแล้วครับ ปัดโถ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลงน้ำ มาแล้วครับจระเข้เรานะครับ มาแล้วครับ อ่าตัวนี้ตัว ระดับที่ค่อนข้างที่จะแรอยู่นะครับผม อ่า silver นะครับยิงไม่โดนเอ่อไม่โดนจุดสำคัญนะครับผม เสียดายนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่